สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม Quick POS Premium นะครับผมเกี่ยวกับการนำสินค้าเข้าโดยใช้เครื่องนับสต็อกเครื่องนี้นะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ผมจะกำหนดบาร์โค้ดของด้ามครับ ตัวนี้เป็น1นะครับ เป็นจำนวน 1 ด้าม แล้วก็จำนวนของบาร์โค้ดแพ็คตรงนี้จะเป็น 20 ด้ามนะครับ แล้วก็จำนวนของบาร์โค้ดกล่องเป็นจำนวน 30 ด้ามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสินค้าสต็อกก่อนการนำเข้านะครับ ตรงนี้จะเป็นสต็อกก่อนทำการนำเข้านะครับ ตอนนี้ปากกาจะมีอยู่ 100 ด้ามนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการทำใบสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ไปทำการนำเข้านะครับ โดยใช้เครื่องนับสต็อกนะครับ ผมจะกำหนดเป็นจำนวน 51 ด้ามนะครับ ปากกา แล้วก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะกดยืนยันการสั่งซื้อนะครับผมนะครับ แล้วก็จะเข้าไปที่หน้าการนำเข้าสินค้านะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ แล้วก็ผมจะทำการนำสินค้านะครับ เข้าโดยการใช้เครื่องนับสต็อกครับ เราไปชมกันเลยครับ ผมจะทำการใช้เครื่องนับสต็อกตัวนี้นะครับ ยิงไปที่บาร์โค้ดชิ้น บาร์โค้ดแพ็ค และบาร์โค้ดลังนะครับผมจะทำการยิงไปที่บาร์โค้ดชิ้นนะครับ 1 ชิ้นครับ แล้วก็บาร์โค้ดแพ็ค 20 นะครับ นะครับ ครับ แล้วก็ยิงไปที่บาร์โค้ดแพ็ค 30 นะครับ นะครับผม นี่นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้เครื่องนับสต็อกตัวนี้นำเข้ากันเลยนะครับ ผมจะใช้ที่ผมยิงมาเมื่อสักครู่นี้ครับ การนับสต็อกของผมนะครับ มานำเข้าในโปรแกรมนะครับผม โดยใช้ R Wireless ตัวนี้นะครับ ก็จะทำการ Export นะครับ แล้วก็ Export เป็นแบบนะครับ Wireless นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าปากกาขึ้นจำนวนเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับผม เสร็จสิ้นตรงนี้ขึ้น 51 นะครับผม แล้วผมก็จะทำการนะครับ กดตรวจสอบนะครับ เพื่อนำเข้าสต็อกนะครับผม ตอนนี้นะครับ หลังจากเราทำการนำเข้านะครับ ในสต็อกก็จะมีอยู่ 151 ด้ามนะครับ เดี๋ยวเราไปชมประโยชน์ของการใช้เครื่องนับสต็อกกันเลย ประโยชน์ของการใช้เครื่องนับสต็อกในการนำเข้าสินค้านะครับ 1 ก็คือจะลดความผิดพลาดในการนำเข้าสต็อกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานับจำนวนชิ้นนะครับผม โดยใช้เครื่องนับสต็อกตัวนี้ได้เลย 2 นะครับ ก็คือสามารถนำเข้าสต็อกแบบเป็นชิ้น เป็นแพ็ค เป็นลังได้ครับ โดยที่ใส่จำนวนสินค้า ก็คือบาร์โค้ดตัวนั้นนะครับ จะกำหนดจำนวนสินค้านะครับ แบบเป็นแพ็ค เป็นลังนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องนะครับ มานั่งนับว่าในลังนั้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ไปใส่ในโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ก็คือสามารถใช้เครื่องนับสต็อกของเราได้เลยนะครับ หากลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook นะครับ Quick Post นะครับผม หรือว่า Line นะครับผมก็จะเป็น @quickpost นะครับ หรือโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 021147498 ครับผม